ตูนะ
เออมันมันมีแขกอยู่ข้างหน้าไปละแขกไปละ
หนึ่งสองสามอัดละ
พูดให้ อะไรนะพี่พุทธ
อัดละ
อะไรใช่ไหม ไปลุย
ไปเลยไม่ได้ไกลเกิน
เออเออเออ เจอมุกนี้ไป
หมดแล้วก็วิ่ง
เจอมุกนี้ไปกูโดนซอมบี้รายล้อมเลย
คิดมากแล้ว อ๋อ
โอ้ไปบอม
อืม อืมใคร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 ปล่อยฟ้าไฟบอมเมื่อกี้เออ อ้ายจะตายแหน่อยู่ละ
เดี๋ยวเราเปิดคอนเสิร์ต
อืม
เล่น
ไหน
แป๊บนึง
รถดำ
แฟนคลับอยู่ไหน
เล่นรถดำเปล่า
ขอคิดก่อน
แฟนคลับหายไปไหนหมด
เฮ้ย
เขาบอกว่าแอซิดทางออกเนี่ย แล้วก็จะอยู่ไหน
ออก ออกมาเลย
เฮ้ย ใช่ออกมาเลย ออกมาเลยแบบ เอา พูด พูดทาง
ไปฝั่งโน้นได้ไงอ่ะ
เออมันมี exit อยู่ทางเนี้ย อยู่ทางนี้
ทางออกอะพี่
อ๋อ
พี่เดินตามทางออกมา
คนนั้น
เมื่อกี้มันมีฮอ
เออแอซิด
มารับนะ
ต่อไปอาจจะเป็น exit ที่แบบนี่ก็ได้ใครจะไปรู้ จิตต่อไปก็แบบอืมชิดซอมบี้นี่แหละ
เปิดคอนเสิร์ต ไม่ยังหาเปิดคอนเสิร์ตสักที
เฮ้ยเสียงใครร้องไห้อยู่อ่ะ
เฮ้ยไหนต้องไปปลอบใจ ด้วยคอนเสิร์ต
จริง
ไหนเขาอยู่ไหน
มัน
แม่สาวที่ร้องไห้อยู่ไหนจะไปปลอบใจด้วยดนตรี
อนงหรือเปล่า ไหนอนง
ไหนอยู่ไหน จะไปปลอบใจด้วยดนตรี เอาทุกนะ
เอา ผมเพื่อนอะใช่ไหมไม่ใช่ผมกินนะเพื่อน
เอา
เพราะ
ช่วยด้วย
รอดอยู่เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ยิงโดนคน รู้เลยว่ายิงโดนคน ไม่เฉียด
เสียงอนงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนแม่สาวน้อย โอ้ Boomer
เสียงมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย
แม่สาวน้อยไปร้องไห้อยู่ไหน
มันแม่นเอาเลยนะ
แม่สาวน้อยอยู่บนหลังคาหรือเปล่า
แบบอารมณ์แบบอรนงอะ
เสียงมันอยู่ในโกดังเลย
โอ้
เออ ก็ยังจะเดินไปดูพิษมันเนาะ
นี่ไง
ไหนแม่สาวน้อย อยู่ไหนนะ ฮะ ใครเขาวิ่งอยู่อ๋อจ็อกกิ้ง อ๋อมันเป็นอย่างนี้ ไหนแม่สาวน้อย
อยู่ในบ้านหลังนี้แหละ
อืม
เนี่ยเสียงมันใกล้มากเลยตรงเนี้ย นู่นไงนู่นไง
ไหน สาวน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
โอ้โหโอ้โห โอ้อนง
ดีจริงๆที่เก็บเอาไว้
มียาใช่ไหม
ต้องการกระสุน ครับ
First aid kit here.
ต้องการกระสุน โอ้มาเป็นฝูงเลย
ยื่นมืออยู่
มีอยู่มีอยู่ reload อยู่
เผาฉัน ใครเผาฉันจะ ใครเผาฉันกับป๊อปปี้ฮะสารภาพมา
ไม่มี ไม่มี Molotov แล้ว Molotov ใช้กับไอ้ตัวนั้นไปแล้ว
สารภาพมาใครเผาฉันกับป๊อปปี้สารภาพมาอย่างนี้ ต้องมาจุดทุบฉันเดี๋ยวนี้ ทุบฉันเดี๋ยวนี้ แต่ โอ้โหแบบ ตั้งตัวหน่อยก็ได้บางทีอ่ะคนเราอ่ะ
Hey, wait a second. Stay still. I'm healing you.
อืม บ้าเนี่ยเดี๋ยวค่ะแต่ไม่มีกล่องพยาบาลเลยแน่
จำได้ ว่าเรามีนะ
อืม ตรวจอะไรดึกวะ โอ้
ไอ้คุณถามอะไรต้องบอกว่าจะ รวยอะไรขนาดนั้น
เออว่าอยู่ เลือดเหลือหนึ่งอะตอนนี้ เลือดน่ารักมากเลยอะ เหลือเหลือให้ด้วยนะประเด็นอะเหลือตั้งหนึ่งนะ
เดี๋ยวไปฮิวให้เดี๋ยวไปฮิวให้
โดนดูโดนดูกัดนี่ก็ตายแล้วเนี่ย
ไว้
พี่ เต็มเลยพี่พี่จะอยู่ในการซอมบี้ไม่ได้พี่ข้างหน้าเต็มเลยพี่ พี่จะอยู่แบบนี้ไม่ โอ้โห อะไรก่อน อืม อืม
รีโหลด รีโหลด
อืม ถามจริงไปทางไหนต่ออะ อ๋อโอเค
น่าจะประตูนั้นแหละ
ตรงนี้อันนี้ตรงนี้อะตรงนี้แหละ อือ อือ ทำไมนักหนาฮะ รักกันอะไรขนาดนั้น เออ พี่ผมขยับ
ใครเขาไปอยู่ตรงนั้น ไปอยู่อะไรคนเดียว
พี่ช่วยหน่อยเถอะสักนิดหนึ่ง
ศูนย์จะหมดเลย
มันเยอะมากอ่ะมันเยอะแบบมันเยอะเลยอ่ะ
สองนัดสุดท้าย
เป็นโฟกัสสุดท้ายที่แบบต้องใช้ให้คุ้มค่าตอนเนี้ย อ่ะ
เปิดคอนเสิร์ต
เออ
เปิดคอนเสิร์ต เปิดคอนเสิร์ตชีวิต
นั่นนั่น
เฮ้ยตายแล้ว
ทำไมภาพฉันเป็น
โอ้โห
ตายแล้วนอนจงหลีนอนตายอยู่ข้างจิน
อ่ะ
จินก็ตายแล้ว
ว้า เยอะจังเลยอ่ะพี่ มัน
ลาลาก่อน
โอ้จินนอนตายเลย
แต่แบบ เยอะเกิน แล้วว่าเราต้องผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่าเราเอาเอาเอา
เอากลับมาที่เดิม
เอาเมื่อกี้ฝันไป
มันไม่ได้ฝาดความ
ตัวอะไรนะห้อง
ความจริงล้วนๆอะ เพราะว่าเปิดประตูไปก็น่าจะประมาณเอาก่อนพยาบาลยัง กรอบหนึ่งอะ กรอบพยาบาลกรอบหนึ่ง เออนะ แป๊บหนึ่ง ขอเพิ่มเสียงจอแป๊บหนึ่งโอเค ใครเปิดงานนะ คนคนเปิดงานเนี่ยนะ
ถือเทียนเนี่ย
วัด
สวัสดีวัยรุ่น
ไม่ต้องมาขนาดนี้ก็ได้พี่ไม่ต้องรักกันขนาดนี้ แบบรักกันรักกันตัด มีคนหยุดหยุดใกล้ๆซอมบี้นิดนึงไม่มีใครเห็นหรอกไม่มีเมื่อกี้ไม่มี ไม่มี เมื่อกี้ไม่ได้มีใครยืนนะเว้ยไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลยเมื่อกี้ไม่ เสียไปละ
ก็อุตส่าห์บอกอยู่ว่าถือเทียนรอแล้วนะ ก็ยัง ก็ยังต้องไปอยู่ในฝูงระเบิดอีก
เมื่อกี้มันแค่เอฟเฟกต์นิดหน่อยเมื่อกี้อะเมื่อกี้แบบสีสันไงเออ ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ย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 
ไม่มีปกติ ไม่โดดไปสิอืม โอเค
ตานี้เอาไป
ไหวนี่ไปดูเลือดผมเลย
เอามา ไอ้เลือดเลือดเราก็ยังสีส้มกับสีแดงกันอะ คิดมากอะ
โอ้แม่เจ้า
ว่ะ กระเด็น เออ เออ
Just got our asses handed to us.
อืม
ทีนี้เราก็เท่ากันแล้ว
แป๊บนึงนะ พี่ ฮิวตัวฮิวตัวเองแป๊บนึงโอเคปะ เออประตู
พี่พูดไปเล่นอะไรตรงนั้น
ตายแล้ว
ยังยังยังคุณต้องอย่าไปตายคุณต้องขึ้นมาคุณขึ้นมาเป็นแท้ก่อน
ลุกขึ้นมารับตีนอย่างนี้อีก อ่ะใครเขากรีดอะไร
ไม่มี คิดมาก
Man, I'm hurting.
เราอะ เมื่อกี้ไม่มีใครกรีดนะเว้ย ตั้งแต่ไอ้ลูกระเบิดอะ
ทำไมที่ ทำไมที่นี่มันเงียบจังเลย
น้องอยู่ไหน
พี่พูดหยุดอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆนิ่ง
You make sure you use this now.
อืม
Hey, kill that light.
หิวกันยัง
ๆอ่าให้อะดรีนาลีนไป
อ่า
โอ้ โอ้แม่เจ้า ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับผมจะตายนะครับ
อ่ะอยาก
เหี้ย
พยายามเคลียร์ซอมบี้อยู่ เป็นไรวะ
Bye, coach.
ตายไปแล้ว ใช่นะ ของยา ไปละ เพราะว่าไอ้ตรงเราได้ไฟมาเยอะอะคิดว่าต้องใช้สามที่ไอ้ตรงไอ้ตรงหน้าทางเข้าอะ คือพอประตูเปิดมามันก็จะมีซอมบี้แห่มาอีกเยอะ แล้วก็ไอ้ตรงทางนี่อะตอนเข้าประตูอีกชั้นหนึ่ง ตอน อืม ก็ถึงบอกไงว่าพอซอมบี้หมดเราวิ่งกันเลย ตัดไฟอะนั่นแหละ ใช้หลักการที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ ทำไมทุกคนเงียบ
กำลังรอพี่พุทธอยู่
เราประธานในพิธี พี่เขาดูตีกันสนุกนะตรงนั้น
เรียบร้อย ปิดตำนาน
อืม
ไม่ยอม
แต่เขียน ไม่ยอมเราต้องจบตอนเนี้ยเราต้องจบ
ผมไม่ยอม
เข้าไว้
ผม ผมไม่ยอม
ไม่ไหวไม่ได้เราจะท้อตอนนี้ไม่ได้เว้ย
ผมไม่ยอม
ขอบคุณผมเสียอะไรได้สาหัส อืม
Reloading!
เด็กนะ
แต่สุด
ยังมีคิดเหรอ
พยายาม พยายามห้ามตาย
เออดี เป็นตายมี
มีระเบิดไหม
อะไร
อืมมีแต่ยาแก้ปวด ชิบหายแล้ว เฮ้ยไม่มีระเบิด
ใครเธอตัดเมื่อกี้สารภาพนะ กระสุนเข้านัดเลย
ปิดตำนาน
อย่าเพิ่ง
ชุบชุบไปชุบ ชุบ
บอดบอดบอดชุบอยู่
Thank you kindly, man.
<laughs> ไม่รู้คิดยังไงไว้ใจบอดเนี่ย มีกล่องพยาบาลไหม
มีมีมี เดี๋ยวชุบให้ ไอ้พุทธอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนิ่ง
Hold up, y'all. I'm gonna heal your ass.
ๆมิวฮิวตัวเองได้ก็ฮิวไว้ก่อนนะ
Much, much better now.
เลือดส้มแล้ว
เจอส้มแล้วเราก็ให้คนเขียวไปแทงก่อน มันมันจะเป็นช็อตเดิมไหมอีกเรื่องหนึ่งอะ เออ เศร้า
Y'all hear one of them spitters.
หาของก่อนเผื่อมีแบบ ใครมันดึงกูวะ ช่วยด้วยครับ
เฮ้ยไกลเกินไกลเกินไกลเกิน พี่มันไกลเกิน
เฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ย
มันไกลเกินอ่ะ ทันไหมเนี่ยทัน
โอ้ อ่าทีนี้คนแท้งมีสองคนละไป
อืมคิดเหรอว่าบอทจะแทง คิดเหรอ
นิดนึง
อยู่ข้างหลังไหมพยายามอยู่หลังไว้ก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดีแหละ
อยู่กลางอะต้องต้องอยู่กลาง อ่ะเลือดมันหายแล้ว
ไหวไหม
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
Damn, they beat me good.
สุดใจ
อยากเจอพี่
มันมันก็จะมีตัวใหญ่วิ่งมา ไม่ใช่ตัวใหญ่หรอก ซอมบี้นั่นแหละพี่ อืม
ตายเลยนั่นไง
อืม
มิวฮิวตัวเองเลย
I gotta heal. I should have learned to drive a tank or some shit.
ตัวนำปลา
Okay.
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาถอยมาครับ
เหี้ย
Shoot that big mother!
หลบมุมก่อน ไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างๆ
ไม่นะมิว
อืม อืม
อื
โอ้ย
ม
Shoot it! Shoot it!
โอ้ยตายสักที
I can hear something
ไปถึงฉันเนี่ย
stadium.
พี่ก็ไม่คิดจะแถมกล่องพยาบาลให้เลยนะเนาะ
Man, this right here hurts something fierce. Everybody grab a weapon.
มันให้กล่องพยาบาลน้อยมาก
Boomer sneaking around.
อื มว่าอยู่ อุ้ยเหี้ย อีกแล้วเหรอมึงอะ
Take the clown down.
โอ้ย
เออหลบมุมไว้หลบมุมไว้ เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
ไปถึงใคร โอ้
ช่วยด้วยครับ
Let me say, look, if I did this, I'm, I, I apologize.
ช่วยช่วย ผมด้วย
All right, thanks. No problem, Coach.
Grabbing a pipe bomb.
I'm just gonna admit it. I need some help.
ชิบ มิดชิบ
Through the farm exhibits.
โอ้โห ใครวะเนี่ย ใช่ไหมมันนั่งร้องไห้ ไม่ใช่โอเค
Pipe bomb!
เฮ้ยในนี้มีไปบอมอีกอันหนึ่งอ๋อ เต็มแล้วนี่วะ
Reloading.
หืม มีกล่องพยาบาลมีกล่องพยาบาลในนี้มีกล่องพยาบาลถอยมาถอยมาใครจะตายนะถอยมา เดี๋ยวนี้
อืม
ล่าสุด
อืม
Yeah, this here first day
ล่าสุด
อืม
Hold on, y'all. I gotta heal.
มีคน
โอ้ภาพกลับมาสดใส
เขาเห็น กล่องพยาบาลคืออะไรวะคำถามที่หัว
เห็นแต่ไปบอม
คำถามนี้ อืม
กระสุนจะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเราเรือสาม วันอยู่ชั้นเนี่ย
Through this door.
โอ้
ให้ระวังน้ำเขียวซันต้า
เห็นเยอะ
I hear a charger.
เราเราเลือกยี่สิบสองเราก็จะไม่ถอยนะคะเราบอกเลย
เฮ้ย med kit med kit med kit คนเจ็บมาเอา
yes อ่าในที่สุด กูได้หิวแล้ว
Hold up, gonna heal.
ขอบ โอเค
Shot me, right?
ได้อยู่ อย่างน้อยตานี้มันก็แจกอยู่
กระสุนจะหมดแล้ว วิธีเดิมนะเดี๋ยวจะวิ่งช้าไปเปิดเลยนะ
อืม ระวังด้วยระวังตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ย
เพื่อเพื่อเตือนไปเมื่อกี้เพื่อเตือนไปเมื่อกี้บอกว่าเออระวังตัวใหญ่ด้วย คำคำเมื่อกี้แทบโยนทิ้งอ่ะเมื่อกี้
ระวังตัวเขียวๆด้วย
กระสุนหมดแล้ว
วิ่งไประวังตัวเขียวๆนะ
คือบันไดไม่ได้คือ กำลังกำลังจะบอกว่าเออขึ้นบันไดไประวังตัวใหญ่ด้วยนะ
บอกช้าไป
Come on, man. It's not funny anymore.
โอ๊ะ กระสุนหมด
โอ้โหซอมบี้เพียบเลย
เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ จะเปิด
ว้ายมีตัวมีตัวเขียวๆด้วย
ที่ขึ้นบันไดไม่ได้ ทำไม ว้ายใครลากผมกูอยู่ อ้า เฮล ตายอีกนิดนึง ทุกคนโชคดีอะเรา
Get your ass up!
จะจะ ครั้งแรกที่รู้สึกว่าบอทมาช่วย ดีใจ รู้สึกไม่เคยดีใจขนาด
Ain't got time for this. Get up!
อืม
Come on now.
ตอนนี้พี่พุทธกูจะได้ลุกไหมเนี่ย
ว้าว
มัน